สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ เราก็อยู่กันที่ตลาดเสรีคือเก่าพี่น้องครับ บรรยากาศเย็นๆ <coughs> คนก็เตรียมอุปกรณ์แล้วครับ นี่คนนอนถ่ายไม่ได้นะ พักผ่อนครับ มีปลั๊กไฟก็ได้เสียบพัดลมนอน ผ่อนคลายเย็นๆนะครับ เวทีเราก็กำลัง เวทีเรากำลังตั้งครับ เอาจอขึ้นแล้วนะฮะ กำลังย้ายหลังแล้ว มีอย่างหลากหลายครับในตลาด ตลาดเสรี พุทธมณฑลสาย 5 3000 นครปฐมพี่น้องครับ ไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ ไปเรื่อยๆ ซื้อถุงเท้าให้หน่อย
ใช่
นี่ถุงเท้า
ถูกแน่เลย 20ค่ะ
ถุงเท้า20 บาท เอาหนูหนูเบียร์
บอกหมอตอนนี้สวยไม่เคยจับเลยนะทำเบาๆหน่อย
นี่นะหนูซื้อร้านเพิ่นน่ะแบบนี้
เออ นี่
เออ
โอ้ย มื้อนี้นอน เออ ผู้เดียว เอาไว้ซื่อๆจักหน่อยก็หนาวแล้วเด้ อากาศ
เสื้อแขนยาว
กลับบ้านเรานี่คือสิเย็นจ้อยๆแล้ว มันสิหนาว
ขาว
มันสิหนาวตีน
หัว
เกิบ
ใส่ใส่ได้แม่นกับก็คือบ่ได้อยู่นำลูกโดนบ่ฮู้ว่าลูกใส่ใส่ใดล่ะเด้
เออ
แต่ก่อนเราอยู่นำมันล่าสุดมันใส่ใส่ใส่เท่าไหร่วะ32หรือ42นี่ล่ะ
จังหวะ
ใส่เด็กน้อยแหม
เออ นี่คือการกินเจ กินเจ
อันนี้เราจะใส่สีนี้นะสีส้มอ่ะเห็นไหม
เออ
มีโบเล็กๆด้วย
อ่ะย่างย่างย่างไปอั่นซื้อขาตั้งกล้องใหม่ เพื่อความการไลฟ์สด บางทีนะ ได้ไลฟ์สด
แต่ว่ามันบ่มีแบบยาวๆเด้แต่มันมีส่ำศอกหนึ่งนี่ล่ะ
เออ
พอได้ตั้ง
แม่น
นะอยู่ด้วยกัน
อันนี้กำนันแกะหลุดโลกครับ บัตรเท่าใดนี่ นี่เวทีเห็นไหมกำลังสร้างกำลังตั้งกำลังนู่นนี่นั่นเออ อ๋อก็นี่ก็มีตลาดพร้อม บ่แม่นตลาด เหมือนพ่อค้าแม่ค้า เราจะไป DAY กันว้าวสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย มีอันนั้นอันนี้เยอะแยะ
เอ้าจะว่าอย่างเนาะ
สะดวกสบาย ร้านทองก็มี ผู้ใดมีเงินซื้อทองก็มาซื้อได้ อันนี้ร้านเกิบ
รองเท้านั่นน่ะสวยอ่ะสีขาวอ่ะ
เกิบมือสอง ว้าวนี่มันร้านเกิบชัดๆ
อ้าว
วันนี้เราก็
สวยมากเลย
ไหน ซื้อไหม
บ่มีเงินซื้อ
หาสปอนเซอร์เลย
แต่ประเด็นก็คือดาวซื้อเฮาสิได้ใส่บ่ หน้างานเฮามันมีแต่แบบเนี้ยน่ะ
ไม่ เราไม่จำเป็นต้องใส่เฉพาะตอนทำงาน
ใช่
ไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นก็ได้ใส่
แม่นแต่ถ้าเราไปเที่ยว ค่อยมาซื้อปิดวงก่อน ฮะ ว้ายกันเขากัน
มาดีเนาะ เต้ยเสด็จ สาวน้อยเป็นบ้าน
ลำโพง
ไปยังต้องเต้ยเสดิร์ดนำ
ลำโพงหน่อย
เต้ยธรรมดาบ่ได้เดะต้องมีเสดิร์ดพร้อมเดะ
ฮาโลวีนนี่ฮาโลวีน
โอ้หนังปลอม
ฮะ นั่งยังก่อนนะ
ผนังปลอม ผนังปลอม
โอ้ นี่ไงมีพวกนี้ด้วยใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วเราแต่งหน้าผีขึ้นร้องเพลงได้ไหมเนี่ย
พอเพิ่นมาปูสาดนอนในนี่ได้บ่
นี่ไงแสงนี่สีส้มเนี่ย
มันก็เย็นดี คันสิให้คอเพิ่น โอ้เพลงลิขสิทธิ์ด้วยนะทุกคนสุดยอดมาก
มีแบบนี้เหรอมีแบบนี้ด้วย
เออเอาจั่งซี้ก็ได้ เออนั่นก็ได้
โอ้ย บ่ได้เอาเงินมานำ แต่ว่าเขามีขามันอยู่เด็ดเดี๋ยวซื้อให้ใหม่ดอกไอ้สั่งเอา
บ่เอาอั่นแบบธรรมดาก่อนแบบ
เขาบ่มีหัวมันบ่มีหัวให้
เอ้าเป็นขาตั้งกล้องเดะบ่มีหัว
แม่นมันบ่มีหัวนี่เบิ่งเขาไม่ได้บอกนะว่ามีหัวเนี่ย
แล้วอีกอัน
มันเป็นขาเนี่ย
อีกอันหนึ่งบ่มีติ
นะ ที่รู้บอกว่ามันมีแต่แบบนี้
แล้วมันจับกับตัวใดอ๋อมันตั้งได้
ใช่มันตั้งได้แต่
เออก็เอาตัวนั้นแหล้ว
เพราะว่าหนูไม่ได้เอาเงินมาด้วยเนี่ย
เอ้า
หนูชาร์จแบตเนี่ยเอาโทรศัพท์ชาร์จแบต
เงินสดบ่มีแล้วติ
โทรศัพท์ นี่เงินสดมี
เออก็เอาที่มันตั้งได้ธรรมดานี่แหม
เอาไปโทษไอ้ไลฟ์สดตามกล่อง
เออนั่นแหละ ฟังตลอด ขนคิงลุก ผมลุกขาแล้ว แลงมาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดกัน บอสโจบอกแล้วนะว่า มันไม่ได้รอบนี้ไม่มาอีก นี่ครับ เอาพ้อกันคลิปต่อไป ขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ทุกคนเลยอยู่ในสาวน้อยนะครับ กดไลค์กดแชร์เด้อ มื้อแลงเราจะไปสัมภาษณ์พิเศษมือกีตาร์นะฮะ อาจารย์พลนะฮะ ผู้ที่โซโล่เพลงบุษบา หลายคนต้องการอยากเห็นหน้า อยากว่า เอ้ย ปีนี้นักดนตรีมีแต่วัยรุ่นเด้อครับ ปีนี้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ